ได้เวลารีโนเวทเก้าอี้ไม้ตัวนี้แล้วนะครับ ผมก็เอามาทิ้งไว้บ้านสวน 7-8 เดือนแล้วนะครับ โดนทั้งแดดและฝนจนตัวไม้เนี่ยซีดไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องเสริมความแข็งแรงและทำสีเก้าอี้ไม้ตัวนี้ใหม่กันครับ เครื่องมือที่ผมจะใช้รีโนเวทวันนี้ก็คือสว่านไขควงไร้สายของ masaru นะครับ รุ่น SCD S-210 ตัวนี้สามารถใช้งานได้ 5 ใน 1 นะครับ เปลี่ยนหัวได้นะครับ และนี่คืออุปกรณ์ภายในกล่องทั้งหมดนะครับ ตัวนี้รับประกันตัวเครื่อง 7 เดือนนะครับ ผมมีแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับผม แล้วก็มีที่ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็มีหัวมาให้เราเปลี่ยนได้เนี่ยถึง 4 หัวนะครับ ใช้งานแตกต่างกันไปนะครับผม และตัวนี้นะครับเขาจะมีจานท้ายครอบมอเตอร์นะครับ แล้วก็มีตะขอเกี่ยวเข็มขัดตรงจุดนี้นะครับผม และหันมาด้านข้างนี้นะครับ ก็จะสามารถเก็บไขควงไว้ตรงนี้ได้ถึง 3 ดอกเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ความเร็วรอบ 1,500 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิด 60 นิวตันเมตรนะครับ การใช้งานแบบที่1นะครับ ก็คือเราเอาดอกไขควงนะครับ มาใส่แล้วก็สามารถขันน็อตขันสกรูได้นะครับ แบบที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเสริมนะครับ เพื่อที่จะ ใส่ดอกไขควงได้แน่นขึ้นนะครับ เขาก็จะมีระบบล็อกหัว ดอกไขควงอยู่นะครับผม การใช้แบบที่3นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัว 90 องศานะครับผมเอาไว้ให้เราสำหรับขันในที่แคบนะครับ หรือช่องบริเวณที่ ตัวดอกไขควงเข้าไม่ได้เนี่ย เราก็สามารถนำหัวตัวนี้นะไปบิดขันได้นะครับ ก็คือเปลี่ยนตำแหน่งได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการขันตรงจุดไหนนะครับ เนี่ยเปลี่ยนได้หลายตำแหน่งนะครับผมเราใส่ดอกไขควงเข้าไปสามารถขันน็อตสกรูได้เลยนะครับ และแบบที่4นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหัว ต่อสำหรับไว้ขันผนังที่ชิดนะครับ ผมตัวสว่านไม่สามารถที่จะเข้าไปขันได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถนำไปขันที่คับแคบได้เลยนะครับผมส่วนหัวสุดท้ายนะครับ ก็หัวต่อสว่านปกติธรรมดานะครับ ผมจับดอกได้ขนาดสูงสุด 10 มิลนะครับผมก็เอาไว้สำหรับใส่ดอกสว่านเจาะไม้เจาะเหล็กได้ปกตินะครับ มาลุยงานรีโนเวทเก้าอี้ไม้กันต่อนะครับ ผมก็จะเพิ่มความแข็งแรงนะครับ โดย ขันน็อตสกรูเข้าไปเพิ่มนะครับ ตรงจุดไหนที่ไม่แน่นนะครับ ตรงนี้ก็เสริมไม้เข้าไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเจียไม้ให้เกิดความเงานะครับ เครื่องเจียที่ใช้ก็ของ masaru อีกนั่นแหละครับ ก็เจีย ตัวไม้เนี่ยให้ดูเรียบเนียนแล้วก็มีสีไม้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็เป่าฝุ่นนะครับ เครื่องเป่าฝุ่นก็ของ masaru นะครับ เป่าทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทาเคลือบไม้ด้วยน้ำยากันซึมนะครับ ตัวนี้สามารถเคลือบตัวสีไม้ได้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นน้ำยากันซึมสามารถกันน้ำได้นะครับผมโดนแดดโดนฝนได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของเครื่องมือช่างที่ผมนำมาใช้งานเพื่อนๆสนใจตัวไหนสามารถสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะรอตัวน้ำยาเคลือบไม้ตัวนี้แห้งนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ